ก็สำหรับคลิปนี้นะครับพาไป ทำความรู้จักกับ แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่นะของลำปางนะชื่อว่าหล่มภูเขียวนะฮะ นี่เป็นเส้นทางที่เราเข้าไปนะครับ จะสังเกตนะครับว่าทางรถไม่ได้กว้างนะครับค่อนข้างแคบทีเดียวถ้าแบบรถสวนกันนี่ก็ลำบากหน่อยนึงแล้วก็เป็นดินลูกรังด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าแบบมาหน้าฝนอันนี้ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ครับ
ถึงแล้วครับ
ในบางช่วงก็จะเป็นเนินด้วยนะฮะ
หล่มภูเขียวโอ้ยมีร้านอาหารด้วย มีที่จอดรถนะฮะแล้วเดี๋ยวเราเดินไปอีกนิดนึง จากจุดนี้นะฮะลานจอดรถของหล่มภูเขียวนะฮะ เราต้องเดินเข้าไปอีกหน่อยนิดนึงนะฮะ ด้านหน้าจะมีร้าน อาหารด้วยนะครับสำหรับบริการนักท่องเที่ยวอยู่นะครับ ข้อปฏิบัติสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับห้ามลงเล่นน้ำ ห้ามให้ขนมปังหรืออาหารแก่ปลานะฮะห้ามดื่มเครื่องดื่ม ด้านในนะครับ ห้ามทิ้งขยะด้วย ตรงนี้มีป้ายบอกว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะ หล่มภูเขียวนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ นี่ครับแล้วก็ลงไปทางนี้โอ้เจอแล้ว อยู่อย่างนี้เลยแหละครับเนี่ย น้ำทะเลสีเขียวสีฟ้าไหนลึกกว่ากันครับ No ห้ามลงเล่นน้ำนะครับที่นี่ อย่ามีห่วงช่วยชีวิตอยู่ตรงนั้นฮะ เผื่อเกิด อุบัติเหตุ
ทั้งก้อนเลย
โอ้โหมันกว้างมาก
มืดนะถ้ามันหล่นลงไป ต้องถามก่อนว่าปลามันมาจากไหน
อู้ตัวใหญ่มั้ย
เฮ้ยมีปลาดุกด้วยเหรอ เฮ้ยคือมีปลาดุกด้วยเหรอ
ใช่เหรอใช่ดุกเหรอ
ใช่ค่ะนั่นน่ะตรงนั้นน่ะพี่เห็นไหม
โอ้โห ระวัง
ปลาดุก